ส่วนบรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าที่จังหวัดพังงานะคะเขาบอกว่ามีพี่น้องประชาชนค่ะเดินทางไปเลือกตั้งล่วงหน้ากันอย่างคึกคักค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้างอำเภอเมืองจังหวัดพังงานะคะซึ่งเป็นสถานที่ในการเลือกตั้งล่วงหน้าเขตหนึ่งจังหวัดพังงามีหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตทั้งหมดสี่หน่วยเลือกตั้งด้วยกันหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตหนึ่งนะคะบรรยากาศพบว่าเป็นไปด้วยความคึกคักค่ะมีพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้นะคะเดินทางมาใช้สิทธิ์กันตั้งแต่เช้าแล้วก็มีนายเอกลักษณ์หลีเสนค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาลงพื้นที่มาดูความเรียบร้อยร่วมกันกับ ว่าที่ร้อยเอกพงศักดิ์ เวชยาวขออภัยค่ะเป็นว่าที่ร้อยเอกพงศักดิ์เวทยาวงศ์นะคะผู้อำนวยการคณะกรรมการการเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่หนึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่กกต.พังงาค่ะขณะที่นาวาตรีหญิงโนสมาลีเสนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงานะคะซึ่งมีชื่อนะคะเป็นผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในจังหวัดนราธิวาสก็ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตในหน่วยเลือกตั้งที่สองด้วยเช่นกันซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งแล้วก็มีอาสาสมัครรอดอของกกต.จังหวัดพังงานะคะมาคอยดูแลผู้ที่มาใช้สิทธิ์ในวันนี้ด้วยค่ะ